เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends ลอยแยกป่าด้วยครับพี่น้อง และวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตอีกแล้วนะสำหรับเกี่ยวกับ patch ใหม่ล่าสุดนี้นะครับ นั่นก็คือ patch 2.1a นั่นเองนะครับสำหรับ patch 2.1a เนี่ยนะครับจะมีการปรับสมดุลแชมเปี้ยนนะครับผม แล้วก็จะมีการอัปเดตแชมเปี้ยนตัวใหม่เข้ามานะครับผมอย่าง Katarina นั่นเองนะครับเดี๋ยว Katarina เนี่ยนะครับผมก็รีวิวไปหลายคลิปด้วยแหละนะครับขี้เกียจมารีวิวซ้ำๆซากๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการปรับสมดุลแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับซึ่งภายใน patch นี้นะครับผมมีประมาณ 9 ตัวด้วยกันนะที่มีการปรับนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับเขามีการปรับอะไรบ้างนะครับผมจัดไปจุกรูและอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับก็จะมี skin มาใหม่ด้วยนะซึ่ง skin เนี่ยผมก็ได้รีวิวไปเกือบหมดแล้วน่าจะหมดแล้วมั้งนะที่ผมรีวิวไปที่มันเป็น skin ก่อนเข้าไทยอ่ะนะครับวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงนะครับเรารีวิวไปเยอะแล้ว แต่ว่าวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการปรับสมดุลนะครับโอเค จัดไปเลยดีกว่านะครับไปดูตัวแรก แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมลืมบอกไปนะ <laughs> นั่นก็คือตัวของ Katarina นั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Katarina เนี่ยต้องเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่งซื้อนะเพราะว่า Katarina เนี่ยนะครับหลังจากที่เขาอัปเดตเข้ามาเนี่ยนะครับจะมีการทำภารกิจเพื่อปลดล็อกตัวของ Katarina ฟรีด้วยนะครับใครที่ชอบของฟรีเนี่ยก็รอทำกิจกรรมนะเดี๋ยวกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนทำอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้คือเอามาอัปเดตก่อนนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะฮะหลักๆของเราก็คือไปดูการปรับสมดุลแชมเปี้ยนกันเลยดีกว่านะไม่พูดมากตอนนี้แม่งดึกแล้วนะฮะง่วงนอนนะครับผมขอบตาดำอย่างกับหมีแพนด้าเลยให้ตายเถอะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับกับแม่นางแอชเนี่ยนะครับผมสำหรับแม่นางแอชเนี่ยนะครับผมทางทีมงานเนี่ยเขาเบิ่งว่าแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ skill ที่ 1 ของเขาเนี่ยมันรีดประสิทธิภาพออกมาได้ไม่พอสักเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยแฮงนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ skill เนี่ยเขาได้มีการปรับใหม่นะให้ cooldown เนี่ยมันลดลงนะครับให้มันใช้ได้บ่อยขึ้นนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับก็คือ cooldown ของ skill ที่1นะครับถูกปรับลดลงนะจากเดิม cooldown ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 8 วิ 7 วิ 6 วิ 5 วินะครับปรับใหม่ให้เหลือ 7 6 5 4 ตามเลเวลของ skill เลยนะครับก็คือลดมาวิหนึ่งนั่นแหละนะครับผมสำหรับ skill ของเขานะ skill ที่1นะครับอาจจะ buff ไม่เยอะเท่าตัวอื่นนะแต่ก็ถือว่า buff นะครับให้ skill หนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับเล่นง่ายขึ้นนะครับสร้าง damage ได้ดีขึ้นแน่นอนเลยนะสำหรับตัวของแอสนะครับมีการปรับแค่นี้จริงๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูแชมเปี้ยนตัวต่อไปนะครับผม มาเบิ่งตัวที่ 2 ที่มีการปรับนะครับนั่นก็คือพ่อใหญ่ดาเลียสนั่นเองนะสำหรับพ่อใหญ่ดาเลียสนี่นะครับบอกได้เลยว่าผมว่ามันเป็นแชมเปี้ยนที่ค่อนข้างโหดนะครับคือเอาลงยากมากๆเลยนะครับยิ่งยืนบวกเนี่ยยิ่งเอาลงยากนะสำหรับตัวของดาเลียสนะครับ บอกได้เลยว่าแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับใน patch นี้นะครับผมทางทีมงานเนี่ยนะครับเขาได้มีการ buff ขึ้นนั่นเองนะจ๊ะนะครับสำหรับตัวของดาเลียสเนี่ยนะครับมีการปรับ skill 1นะครับกับ skill 3นะครับ skill 1เนี่ยเขาปรับให้เปอร์เซ็นต์การ heal พลังชีวิตที่หายไปเนี่ยปรับให้มัน heal ได้ดีขึ้นนะจ๊ะนะครับมีการปรับจากเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 12-36% นะถูกปรับใหม่เป็น 15-45% เลยนะครับผมสำหรับเปอร์เซ็นต์การ heal ชีวิตที่หายพลังชีวิตที่หายไปนะครับแล้วก็ skill ที่3นะครับ มีการเพิ่มระยะเวลา slow ด้วยนะครับผมจาก 1 วินะครับเพิ่มขึ้นมา 1.5 วินะฮะบอกได้เลยว่าตัวของดาเลียสเนี่ยนะครับโหดขึ้นแน่นอนนะฮะโอ้โหนะครับผมโหดขึ้นอีกแล้วนะฮะแค่นี้กูก็จะตายแล้วนะสำหรับตัวของดาเลียสนี้นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าคนเนี่ยน่าจะเล่นเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะเนี่ยสำหรับตัวของดาเลียสนะฮะ <coughs> นะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวของดาเลียสนะครับมีการปรับแค่นี้จริงๆนะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะผมว่านะถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับบอกได้เลยว่ายืนเลนได้ดีขึ้นฮิลได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับตัวของดาเลียสนี้นะฮะ ต่อไปนะครับมาดู meta เก่าอย่างเอสเลียวกันบ้างนะครับเอสเลียวเนี่ยนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นตัวที่โหดมากเลยนะเรียกได้ว่าเป็นตัว meta เก่ายุคแรกๆเลยตอนที่เกมเปิดนะครับเรียกได้ว่าตัวของเอสเลียวในช่วงนั้นเนี่ยนะครับผม combo ไปที2ทีเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยสวดอภิธรรม3วันแน่นอนนะฮะเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดนะตอนนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่เขา nerf มานะครับผมก็เรียกได้ว่าคนเนี่ย แทบไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเขาก็ได้ buff ขึ้นแล้วนะครับผมซึ่งเขาก็มองว่าหลังจากที่ nerf ไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกากนะครับผมตอนนี้เขาก็มีการ buff ขึ้นนะแต่ว่าก็ไม่ได้ buff เยอะเท่าไหร่นะครับผมเป็นการ buff skill ที่1เท่านั้นนะสำหรับ skill ที่1เนี่ยมีการ buff damage พื้นฐานของ skill นะครับจากเดิมเนี่ย damage พื้นฐานของเขาอยู่ที่ 20 50 80 แล้วก็ 110 หน่วยนะครับปรับใหม่เป็น 20 55 90 แล้วก็ 125 นะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยถือว่าขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับตัวของ damage ของเขานะครับส่วนนั้นอื่นเนี่ยก็ยังปกติดีอยู่นะยังไม่ได้มีการปรับนะครับผมปรับแค่ skill 1เท่านั้นในเรื่องของ damage นะจ๊ะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพูด <laughs> ด้วยปากร่วนมาแล้วกูง่วงนอนแล้วถ้าเกิดว่าพูดผิดประการใดก็ขอโทษด้วยละกันนะครับพอดีว่าตอนนี้ง่วงนอนนะฮะสมองเบลอร์มาแล้วอาจจะพูดแบบรัวๆหน่อยนะครับผมและตัวต่อมานะครับเรามาเบิ่งกันกับลูลูนั่นเองนะครับเด็กหญิงลูลูเนี่ยเรียกได้ว่าใน patch นี้นะครับโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เขาโดน nerf นะฮะซึ่งโดน nerf โคตรละเยอะเลยนะครับผมสำหรับตัวของลูลูเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดมากๆเลยนะสามารถที่จะ buff ในเรื่องในหลายๆด้านเลยนะสำหรับตัวของเขานะเป็น support ที่โคตรจะครบครันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการ buff เพื่อนนะฮะการตัด damage การตัดความสามารถของศัตรูนะฮะทำได้นะครับตัวนี้ก็เลยโดน nerf ไปนะจ๊ะสำหรับ patch นี้นะจ๊ะ ตัวของลูลูเนี่ยนะครับโดนปรับโคตรเยอะเลยนะครับ skill ติดตัวนะไอ้ไม่ใช่ skill ติดตัวค่า status พื้นฐานนะครับ skill 2 3 ulti เนี่ยปรับใหม่หมด โดน nerf โคตรเยอะเลยนะครับผม สำหรับความสามารถพื้นฐานของเขานะครับมีการลดเลือดพื้นฐานจาก 570 หน่วยเหลือ 530 หน่วย ลดความเร็วในการเคลื่อนที่พื้นฐานจาก 330 เหลือ 325 นะครับ skill ที่2นะครับระยะเวลาของการที่แบบ skill ที่2เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมเวลาแบบใครมาเหยียบ skill ที่2ของเขาเนี่ยที่เป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะแบบเสกให้ตัวนั้นเป็นสัตว์ในตำนานใช่ไหมเสกเป็นสัตว์โอ้ยกูพูดอะไรของกูเนี่ยนะครับเสกให้มันเป็นสัตว์ไอช่วงระยะเวลาที่เขาเสกให้มันเป็นสัตว์เนี่ยนะครับคือระยะเวลามันลดลงนะจากเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1.25 1.5 1.75 2 วินาที ปรับใหม่เป็น 1 1.25 1.5 1.75 นะครับถือว่าลดลงมาประมาณ 0.25 วินาทีนะสำหรับการเสกให้ตัวฝั่งตรงข้ามเป็นสัตว์เนี่ยนะครับผมสำหรับ skill ที่ 2 ของเขานะจ๊ะแล้วก็ skill ที่ 3 นะครับมีการลดโล่นะครับ <laughs> ลดระยะเวลาโล่นะฮะซึ่งระยะเวลาโล่เนี่ยนะครับที่แบบเวลาเราปล่อยใส่เพื่อนใช่ไหมนะครับเพื่อนก็จะได้รับโล่นะฮะซึ่งระยะเวลาโล่เนี่ยจาก 5 วิเหลือ 2.5 วินะครับผมแล้วก็ระยะเวลาการไล่เนี่ย7เหลือ 6 วินะครับโอ้โหบอกเลยว่าระยะเวลาโล่เนี่ยลดเหลือโคตรน้อยแบบครึ่งต่อครึ่งอะนะครับผม <laughs> นะฮะถือว่าเยอะมากๆนะครับส่วน ulti เนี่ยก็ลดระยะเวลาไล่เหมือนกันนะจาก 8 เหลือ 7 วินะครับผมประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าโดน nerf เยอะมากๆเหมือนกันนะสำหรับตัวของลูลูคือบอกได้เลยว่า patch นี้เนี่ยนะครับหลังจากที่มีการปรับไปนะ ตัวของลูลูเนี่ยนะครับผม support ทีมได้ดีไม่ใช่ดีนะ <laughs> support ทีมได้ไม่ดีเท่ากว่า patch ก่อนแน่นอนนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของลูลูนะก็ต้องรอเล่นกันนะครับว่าหลังจากที่มีการปรับหนักไปแล้วมันจะเป็นยังไง ตัวต่อมานะครับกับมิดฟอร์จูนนะครับมิดฟอร์จูนเนี่ยเรียกว่าเป็นแชมเปี้ยนที่โดน nerf มา2 patch ซ้อนเลยนะครับ patch นี้ก็เป็น patch ที่2นะที่โดน nerf นะครับ สำหรับตัวของมิดฟอร์จูนเนี่ยหลังจากที่โดน nerf ไปใน patch ก่อนหน้านู้นเนี่ย damage มันยังแรงอยู่นะครับผมบอกได้เลยว่า damage ต้นเกมแม่งโคตรจัดเลยนะครับกดเข้าได้โคตรดีนะครับบริหาร mana ดีๆหน่อยเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้นะครับผมแบบต้นเกมมาโคตรเยอะเลยอะในเรื่องของ damage ของเขานะฮะซึ่งก็มีการ nerf ไปแล้วนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับใน patch นี้โดน nerf 2 patch ซ้อนเลยตัวของมิสฟอร์จูนนะครับโดน nerf เรื่องของเกราะพื้นฐานจาก 35 เหลือ 30 อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตพื้นฐานจาก 9 เหลือ 6 หน่วย อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตพื้นฐานต่อเลเวลจาก 0.8 เหลือ 0.55 อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตที่เลเวล 15 จากเดิมจะอยู่ที่ 21 หน่วย ปรับมาเป็น 14 หน่วยนะครับที่เลเวล 15 แล้วก็ skill ติดตัวนะครับมีการ nerf ความเสียหายต่อ minion เนี่ยลดลงเหลือ 50% นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของมิสฟอร์จูนนะครับส่วนมากเนี่ยจะโดน nerf ในเรื่องของพลังชีวิตซะส่วนใหญ่นะครับผมประมาณ ต่อไปมาดูตัวของโอลาฟนะครับโอลาฟเนี่ยก็โดน nerf เหมือนกันนะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ติด meta มาอย่างยาวนานมากๆนะครับหลังๆมานี่คนเล่นโคตรเยอะเลยนะครับโดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโดน nerf เป็นเรื่องของค่า status พื้นฐานนะครับแล้วก็ skill หนึ่งของเขานะครับสำหรับค่า status พื้นฐานเนี่ยนะครับมีการลดเกราะพื้นฐานจาก 40 หน่วยเหลือ 35 หน่วย พลังโจมตีพื้นฐานจาก 70 หน่วยเหลือ 64 หน่วยนะครับแล้วก็ skill ที่1เนี่ยมีการ ลดการ slow ด้วยนะครับจากเดิมเนี่ยมันจะ slow อยู่ที่ 30 35 40 45% ถูกปรับใหม่เป็น 20 25 30 35 นะครับเรียกได้ว่าลดลงมาประมาณ 10% เลยนะสำหรับระยะเวลาของการ slow ของเขานะครับแล้วก็ระยะเวลาของการ slow เนี่ยถูกปรับลดลงด้วยนะครับ จาก 2.5 วินาทีเหลือ 2 วินาทีนะครับบอกได้เลยว่า skill ที่1เนี่ยนะครับผม slow หายไปโคตรเยอะเลยนะครับสำหรับการ slow ฝั่งตรงข้ามนะฮะประมาณนี้นะครับส่วน skill อื่นก็ไม่ได้มีการปรับนะมีการปรับแค่ค่า status พื้นฐานนะครับแล้วก็ skill 1นะครับในเรื่องของการ slow เท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ ต่อไปนะครับมาดูตัวของวารัสกันบ้างนะครับวารัสเนี่ยนะครับทางทีมงานเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาหลายหลายวันแล้วแหละนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วว่าจะมีการ buff นะตัวนี้ก็มีการ buff ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีการ buff ขึ้นแค่ skill ที่ 1 เท่านั้นนะครับ มีการ buff ในเรื่องของ cooldown skill ที่1นะครับ cooldown ของ skill ที่1เนี่ยจากเดิมมันจะอยู่ที่ 18 16 14 12นะครับถูกปรับใหม่เป็น 16 14 12 10นะครับก็คือว่าลดลงมาจากเดิมประมาณ 2 วินาทีนะครับผมสำหรับ cooldown ของเขานะครับส่วนนั้นอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับนะยังอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะประมาณนี้นะครับ และตัวต่อมานะครับกับเวนนะฮะ meta เก่าของเรานะฮะตอนนี้ก็โดน buff ขึ้นอีกแล้วนะครับมีการ buff ในส่วนของ skill 3 แล้วก็ ulti นะครับสำหรับ skill 3เนี่ยครับมีการเพิ่ม damage จากการ stun เมื่อเป้าหมายไปชนสิ่งกีดขวางนะครับซึ่ง damage ตรงนี้นะครับจากเดิมมันจะอยู่ที่ 75 120 165 210 ปรับใหม่เป็น 105 145 185 แล้วก็ 225 นะครับถือว่าแรงขึ้นมาโคตรเยอะมากๆนะครับแล้วก็ ulti เนี่ยมีการลดเวลา cooldown นะครับ ulti เนี่ยมีการลดเวลา cooldown จากเดิมเนี่ย cooldown จะอยู่ที่ 180 แล้วก็ 60 ถูกปรับใหม่เป็น 90 75 แล้วก็ 60 นะครับบอกได้เลยว่า ulti เนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ดีใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับผมเพราะว่า cooldown ช่วงต้นเกมมันลดขึ้นนั่นเองมันลดลงนั่นเองนะครับผม ไปหมดละสมองเบลอร์หมดละกู <laughs> ง่วงนอน ต่อไปนะครับมาดูตัวของซาย่ากันบ้างนะครับสำหรับซาย่าเนี่ยบอกได้เลยว่า patch นี้นะครับโดน buff หนักมากๆนะครับหลังจากที่มีคนเนี่ยรายงานไปโคตรเยอะเลยนะครับสำหรับตัวของเขาครับซาย่าเนี่ยนะครับโดนปรับ skill 1 2 3 แล้วก็ ulti แม่งปรับใหม่หมดเลยนะสำหรับ skill ที่1 <laughs> ปากสำหรับ skill ที่1เนี่ยนะครับมีการปรับความเสียหายพื้นฐานนะครับจาก 35 65 95 125 เป็น 50 75 100 125 skill 2 มีการปรับโบนัสความเร็วในการโจมตีจาก 25 30 35 40% เป็น 35 40 45 50% skill 3 มีการปรับ cooldown นะครับลด cooldown จาก 12 11 19 เหลือ 11 19 8 นะครับอัตรา อัตราพลังโจมตีของ skill จาก 0.6 เหลือ 0.8 แล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยนะครับมีการเพิ่ม damage พื้นฐานจาก 100 200 300 เป็น 125 250 แล้วก็ 375 นะครับบอกได้ว่าตัวของซาย่าเนี่ย damage ใน patch นี้นะครับเพิ่มขึ้นมาโคตรเยอะเลยนะครับผมเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะครับบอกได้เลยว่าโหดขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับตัวของซาย่านะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับสมดุลแชมเปี้ยนนะครับ โอเคก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยกันนะพอดีว่าดึกแล้วง่วงนอนนะฮะโอเคครับหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ